สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนเมษายนนะฮะก็ อีกแค่วันเดียวเนาะก็เข้าเดือนเดือนใหม่แล้วนะครับเข้าพฤษภานะฮะซึ่งวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะครับโอเคนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะฮะ ช่องของเรานะฮะถ้าจะดูดวงชะตานะครับอ่าก็จะอยู่ในช่วงต่อไปนะครับช่วงแรกก็คือประมาณสักสิบนาทีนะฮะก็จะมีเรื่องของ เลขมงคลสีมงคลครับแล้วก็เกร็ดสาระนะครับต่างๆนานาทั้งสาระหรือว่าทั้งคุยกันทั่วๆไปนะครับสักสิบนาทีนะฮะฉะนั้นใครที่อยากดูดวงเป็นหลักเลยนะครับก็สามารถดูได้นะครับในนาทีที่สิบเป็นต้นไปนะครับโอเคนะอ่าเพราะว่าเผื่อว่าไม่ว่างนะครับต้องการวันนี้ไม่ว่างอยากดูดวงด่วนเลยก็เลื่อนไปในนาทีที่สิบเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้น YouTube มันสามารถเลื่อนได้เนาะโอเคครับแล้วก็นะครับในช่วงนี้ครับผมก็ทำคลิปคลิปหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ดาวพุธเขาโคจรวิปริตนะครับดาวพุธคือการสื่อสารการติดต่อการเจรจาหมายถึงอารมณ์ด้วยนะครับโคจรวิปริตคือโคจรเป็นพักนะฮะพักในโหราศาสตร์ก็เหมือนกับได้เรื่องโคจรถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะฮะนี่เขาก็สันนิษฐานว่าดาวพุธด้วยนะฮะใครที่ช่วงนี้ถูกเลื่อนนัดผิดนัดนะครับหรือว่ามีคนกวนประสาทหรือว่ามีคนเทนะฮะนี่ก็เรื่องของดาวพุธโคจรวิปริตนะฮะใครที่ช่วงนี้สึกอุปกรณ์สื่อสารนะครับเสียนะครับหรือว่ามีเรื่องเสียเงินปูปรับฉับพลันอุปกรณ์ส่วนตัวนะครับโทรศัพท์เจ๊งเสียพังนะฮะหรือว่าคอมพิวเตอร์มีปัญหานะฮะหรือการเดินทางมีปัญหานะครับเนี่ยครับสันนิษฐานดาวพุธไว้ก่อนนะฮะในช่วงนี้นะแต่ว่ามันมีอื่นๆอีกที่แบบน่ากังวลและน่ากลัวนะครับแล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือว่าคอย จับตาดูจะเรียกว่าจับตาดูพิเศษครับนี่ฮะดาวพุธโคจรวิปริตนะครับนี่นะฮะนี่เนาะเออ เนี่ยครับลองเข้าไปดูนะครับหน้าปกแบบนี้นะฮะเขาดาวพุธโคจรวิปริตนะครับจะมีปัญหาเรื่องเงินอ่าใครที่คิดว่า เงินเดือนเข้าตามปกติอ่าก็หนาวหนาวร้อนๆนิดนึงนะครับในช่วงนี้อ่าถ้าใครเข้าแล้วก็โอเคหน่อยนะฮะส่วนถ้าใครที่ยังไม่เข้าหรือว่าเงินพิเศษนะครับบางคนแบบทำงานจ็อบพิเศษและคิดว่าเงินจะได้ตามปกติก็ หนาวหนาวร้อนๆหน่อยนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปฟังได้ฮะมันมีหลายเรื่องเลยนะครับที่ได้คุยมันมีเรื่องอะไรนอกจากนี้ด้วยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องนึงนะครับที่ระวังนิดนึงฮะมีโอกาสได้เจอแฟนเก่านะครับแน่ หลายราศีด้วยนะฮะมีโอกาสได้เจอหรือได้คุยหรือได้ข่าวก็ได้นะฮะเป็นช่วงที่ อาจจะแฟนเก่าเรามาตามดูนะครับดูในเฟซในเพจใน โซเชียลของเราอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ทั้งทั้งที่แบบ ตามแบบเปิดเผยหรือว่าแอบดูอยู่นะครับเนี่ยคุณอาจจะได้เจอเรื่องราวเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าใครที่เออไม่เห็นมีเลยให้รู้นะบางทีเขาอาจจะไม่ได้เปิดตัวมากันนะครับคือมันจะมีความสัมพันธ์กับคนเดิมๆนะครับอาจจะได้เจอหรือได้คุยหรือเขากำลังติดตามเราอยู่หรือเขากำลังจับตาดูเราอยู่หรือเขากำลังจะมีเหตุให้ได้ปะทะหรือว่าได้เจอแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะครับโอเคนะ มาดูเลขมงคลนะครับนะบางคนชอบบางคนก็ไม่ชอบนะเรื่องของแฟนเก่านะครับโอเคฮะเรื่องของเลขและสีมงคลครับเลขแรกครับที่ใช้ได้ก็ใช้ได้ดีครับคือเลขสองนะฮะเลขต่อมาคือเลขห้านะครับเลขต่อมานะครับคือเลขแปดนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ใช้ได้ดีคือเลขศูนย์นะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ใช้ครับคือเลขสี่นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีนี้ฮะสีแรกคือสีน้ำเงินนะครับสีต่อมาครับคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาครับคือสีเขียวนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะฮะคือสีดำนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีน้ำตาลนะฮะ น้ำตาลนะระวังนะฮะบางคนเอ๊ะสีวันเสาร์จะมีสีเขียวนะครับมันมีเงื่อนกลนะครับที่มากกว่านั้นนะฮะพอใช้ได้นะครับแต่ว่าเลี่ยงน้ำตาลสีหนึ่งเนาะโอเคนะครับ โอเคฮะต่อมาครับอ่ามันมี เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเรามีกระทรวงเวทมนต์ด้วยนะเออกระทรวงเวทมนต์นะครับฟังแล้วแปลกไหม มีนะฮะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะมันอาจจะไม่ใช่เรียกว่ากระทรวงกันเลยนะฮะแต่ว่าเรียกว่าเป็นหน่วยงานนะครับนะฮะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเวทมนต์คุณไสยอาคมนะครับนี่พวกนี้นะครับมีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะฮะสมัยก่อนคนก็เชื่อเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการทำ ของหรือว่าเล่นของนะฮะมีมีทั้งเสน่ยาแฝดมีทั้งการปลุกเสกนะครับหรือว่าการส่งของไปให้กันนะฮะไม่ได้ส่งทางเมลด้วยนะฮะเหมือนกับส่งคาถาส่งอาคมนะฮะไปให้ไปส่งไปถึงแบบส่งด้านบวกก็ได้ครับก็เรียกสายขาวนะฮะส่งไปช่วยนะฮะกับสายดำนะฮะก็คือส่งไปทำร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการจัดตั้งเนี่ยเหมือนกระทรวงนะฮะแพทยาคมนะครับแพทยาหรือแพทยะนะฮะคือการรักษานะฮะคมก็คืออาคมนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการชำระสะสางหรือก็รักษานะครับเรื่องของ อาคมหรือเวทมนต์ทั้งหลายนะครับนี่มันมีเรื่องราวที่เขา กล่าวถึงด้วยนะฮะว่า ใครที่ถูกจับได้ว่าไปทำคุณไสยนะฮะ ใส่ผู้ใดนะ ก็จะถูกลงโทษนะครับ มีทั้งลงโทษแบบตักเตือนนะฮะแต่ตักเตือนสมัยเรากับสมัยก่อนต่างกันนะฮะสมัยเราตักเตือนก็อาจจะเสียค่าปรับนะฮะสมัยก่อนตักเตือนนี่โบยเลยนะฮะฟาดโป๊ะๆนะครับหรือไม่ก็ถ้าไปฉกชิงวิ่งราวเนี่ยนะครับเขา จับนะครับห้อยหัวเลยนะฮะแล้วก็เอาเท้าขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไม้กระบองฟาดไปที่เท้านะครับฟาดที่ฝ่าเท้าเลยครับปังปังปังอย่างนี้นะฮะนี่นะครับปวดมากเลยลองคุณลองเอาอะไรทุบเท้าหน่อยดิปวดแล้วเนี่ยสมัยก่อนเขาฟาดเลยนะไปฉกชิงวิ่งราวสมัยก่อนเลยกฎเกณฑ์ค่อนข้างจะรัดกุมนะฮะค่อนข้างจะเข้มงวดมันก็เลย control คนพอได้อยู่นะครับโอเคนะนี่ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกระทรวงเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะจัดการคนที่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะฮะไม่ใช่เพื่อไปทำร้ายใครนะครับหรือว่าไปทำของไม่ใช่ฮะไปชำระความนะครับหลักๆเลยนะฮะเป็นกระทรวงแพทยาคมนะนี่แหละนะมีด้วยนะเออ สร้างในสมัยถ้ามีตำนานเขียนตั้งปีพศสองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับของสมัยยุคพระเจ้าทรงธรรมนะฮะสมัยอยุธยานู่นนะครับแล้วก็มายุตินะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าของเรานะฮะคือมีมาเรื่อยๆนะฮะมาสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็ยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าค่อยๆลดบทบาทลงไปฮะแล้วก็สมัยรัชกาลที่ห้านะครับพระองค์คงเห็นว่า ทรงเห็นได้ว่าเหมือนกับไม่ไม่เป็นอารยะนะฮะก็เลยโอเคยุบลงไปนะฮะแล้วมันจะมาไถ่สวนไต่สวนค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยหายไปนะครับสมัยก่อนมีด้วยนะอ่าไปเล่นของใส่เขาไม่ได้นะนี่นะครับโอเคนะฮะหลักๆก็ผมก็ห่วงเรื่องของดาวพุธย้ายนะครับถ้าช่วงนี้ถ้าห่วงเรื่องอะไรนะฮะก็ห่วงเรื่องดาวพุธย้ายมันหลุดหลงลืมอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะเนี่ยผมยังเจอ เมื่อวานนี้นะครับวันก่อนนะครับเนี่ยหลุดหลงลืมเรื่องเลขและสีมงคลนะฮะเจอประจำนะฮะและช่วงนี้ยิ่งโอ้โหดาวโคจรเสียแบบนี้ด้วยครับยิ่งไปใหญ่นะฮะเดี๋ยวก็มีอีกนะฮะก็เล่าให้ฟังว่าถ้าหลุดหลงลืมก็ ก็เตือนด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้าผมลืมเดี๋ยวผมก็จะมาทำในคลิปในเวลาต่อมานะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ดาวพุธที่โคจรวิปริตนะฮะมันยังเป็นดาวพุธเนี่ยถ้ามองนะครับในเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บนะครับมันเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะฮะเราก็เห็นนะโควิดนะฮะก็ยังมีอยู่นะครับก็โอเคเนาะก็เตรียมตัวก็เตรียมความพร้อมนะครับหลักๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็เลยนึกถึงนะฮะว่าเดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนหน้านะฮะดาววันที่สี่นะครับดาวจะย้ายนะฮะเออก็จะมีเหตุปัจจัยนะครับให้ดาวศุกร์ย้ายนะฮะ ดาวการเงินย้ายหลายราศีนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินทองเรื่องความรักนะฮะแล้วก็เรื่องงานของใครบางคนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็คงทำคลิปมาเอามาให้ดูนะครับว่าดาวศุกร์ย้ายรอบนี้นะครับมันจะมีเหตุผลหรือไปส่งผลนะฮะกระทบด้านดีหรือว่าด้านที่ต้องระวังนะฮะกับราศีไหนบ้างประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับหลักๆก็ขอบคุณนะครับ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็ได้ส่งมานะครับก็เป็นน้ำใจนะฮะแล้วก็แต่ต้องบอกกันนะฮะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ดูดวงนะครับส่วนตัวนะฮะเพราะว่าน่าจะยังมีเพื่อนๆเขียนมาทุกวันนะครับแล้วผมก็อ่านไม่ทันแล้วก็ตอบไลน์ท่านไม่ทันก็มาฟังในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าผมไม่ได้ดูดวงนะฮะ หลายคนแล้วนะครับแล้วก็หลักๆก็ทำอยู่ในช่องนี้เป็นหลักนะครับแต่ก็มี TikTok บ้างนะฮะแต่ว่า ก็เอาของเก่าๆมาลงนะครับเผื่อจะได้เอาไปดูได้นะฮะ โอเคนะขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเราก็ดูดวงสิบสองราศีแล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องฟ้าฝนแล้วก็ระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บครับแล้วก็ระวังอารมณ์นะฮะพุธวิปริตอารมณ์วิปริตด้วยนะครับช่วงนี้คนจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนได้ง่ายคนรอบข้างจะหาเรื่องกับเราได้ง่ายแล้วก็คนรอบข้างนะครับอาจจะใส่ร้ายใส่ความได้ง่ายมีเรื่องอิจฉาริษยาช่วงนี้กันเยอะไปหมดนะครับแล้วก็เรื่องของข่าวสารบ้านเมืองช่วงนี้จะมีเรื่องของ fake news เยอะนะครับหรือว่าถ้าคุณดูข่าวคราวอะไรช่วงนี้คุณจะอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายเพราะว่าดาวพุธวิปริตการสื่อสารการที่คุณฟังอะไรก็ตามในช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องที่ร้ายเรื่องที่กวนอารมณ์เรื่องที่ฉุดให้อารมณ์เราดิ่งฉะนั้นช่วงนี้ใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์แล้วก็ระมัดระวังเบาๆนิดนึงนะฮะใครที่มีลูกหลานก็เบาๆให้เขาเบาๆโซเชียลในช่วงนี้หน่อยเพราะว่ามันจะมีข่าวทั้ง fake news ทั้งทำร้ายอารมณ์ของคนแล้วก็ช่วงนี้มีข่าวที่ทำให้จิตตกได้บ่อยนะครับโอเคฮะดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีฮะเริ่มที่มังกรครับวันนี้มังกรเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับป่วยไม่สบายนะครับระวังเรื่องสุขภาพร่างกายไปไหนทำอะไรดูแลร่างกายเป็นพิเศษหน่อยนะฮะแล้วก็วันนี้กิจกรรมนะครับถ้าใครที่แบบเดินทางนะฮะวันนี้เดินทางต้องเผื่อเวลานิดนึงนะครับช่วงนี้ดาวพุธกับราหูครับเขายังเร่งงานเรื่องของการนัดหมายการเดินทางการจะพบปะผู้คนนะครับวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแผนเปลี่ยนเวลาหรือเปลี่ยนสถานที่อะไรอย่างนี้นะครับคือมันไม่ค่อยราบรื่นนะฮะแต่ข้อดีครับมันไม่ได้ไม่สำเร็จนะฮะมันแค่ไม่ราบรื่นนะครับกิจกรรมครับวันนี้ที่ทำ มันมีความคืบหน้าฮะไปในทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญนะครับวันนี้สมมุติว่าคุณมีภารกิจอะไรสำคัญสำคัญโอเควันนี้เคลียร์สำเร็จนะหรือว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้ต้องการไปไหนครับอาจจะมีอุปสรรคในการเดินทางนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็จะได้พบได้เจอแล้วก็สำเร็จในสิ่งที่ทำนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะวันนี้ดาวพระเสาร์คือดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับใครที่ค้าขายวันนี้มีโอกาสขายและขายดีนะฮะเพียงแต่ว่าระยะเนี้ยนะครับดาว อาทิตย์นะครับช่วงนี้ดาวอาทิตย์คือเรียกว่าเจ้าเรือนภพมรณะนะครับ โคจรนะครับอยู่ในตำแหน่งเรือนภพพันธุนะฮะพันธุคือบ้านและครอบครัวก็ระมัดระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายหน่อยอย่างแรกนะครับอย่างที่สองนะฮะมันเป็นเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะฮะมันพังมันเสียนะครับก็เตือนนิดหนึ่งเนาะแต่ข้อดีดาวพฤหัสมันช่วยนะครับอย่างน้อย ถ้ามันมีปัญหาหรือว่ามีเหตุอะไรก็ตามจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับทีนี้ครับมันจะมีความห่วงกังวลเรื่องครอบครัวแหละนะฮะเอาจริงๆแล้วอาจจะมีความห่วงกังวลหรือว่ามีความไม่สบายใจหรือน้อยน้อยใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเล็กน้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเล่าให้ฟังแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินนะฮะอย่างที่บอกครับใครค้าขายวันนี้ขายดีครับแล้วก็ใครที่จะใช้เงินในการซื้อของถูกใจนะครับซื้อได้ฮะจะหมุนเงินทานแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้ดีมีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษเข้ามาแล้วก็ในช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับคนนะครับช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนที่กวนประสาทเราหน่อยนะครับหรือว่าใครบางคนมาขอหยิบขอยืมเงินอันนี้ต้องระวังนะครับวันนี้ปัญหาคือคนนะฮะใครบางคนทำให้เงินเราหายใครบางคนทำให้เงินเรา เรียกว่าเหมือนก็ต้องถูกสแกนหรือถอนถอนออกไปอะไรอย่างนี้นะฮะมันมีเหตุผลกลใดแล้วแต่คนนะไม่ใช่ต้องทุกคนนะครับแปลว่าวันนี้ ถ้าต้องทำธุรกรรมกับคนต้องระวังนะครับหรือถ้าวันนี้ถ้ามีใครกู้ยืมต้องระวังอะไรอย่างนี้นะครับแปลว่าถ้า ใช้เงินวันนี้ต้องรัดกุมรอบคอบและคิดให้เยอะๆนะครับโอเคเนาะ มาต่อนะครับเรื่องเงินทองนะครับเรื่องเสริมเรื่องสำคัญนะฮะของใครหลายคนนะครับวันนี้ถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินทองนะครับก็ให้รู้ว่ามันจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษพิเศษด้วยสำหรับใครบางคนที่ถ้าใครค้าขายอย่างที่บอกขายดีถ้าใครจะคุยเรื่องธุรกิจธุรกรรมวันนี้เด่นถ้าใครจะ ผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินสำเร็จนะครับนั่นแปลว่าวันนี้จะมีข่าวดีเรื่องเงินในวิถีชีวิตของเรานะครับ โอเคนะ เพราะแต่ละคนบางคนเขาค้าขายโอเคขายดีถ้าใครไม่ได้ค้าขายวันนี้อยากซื้อของโอเคได้ของที่ดีราคาคุ้มค่าวันนี้ถ้าใครจะทวงเงินโอเคสำเร็จนะฮะเนี่ยคือข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับประการต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ใครที่ความรักนะฮะใครที่โสดครับช่วงนี้ต้องระวังนะครับมันจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับอันนี้ต้องระวังมากๆนะฮะอันตรายนะฮะอันตรายใครที่เข้ามาช่วงนี้แล้วมีอะไรที่คลุมเครือเรามาระวังด้วยครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยเรียกว่ามีคู่มีแฟนแล้วนะฮะช่วงนี้ต้องระวังอย่างแฟนป่วยไข้ไม่สบายดาวคู่ครองคนรักคือดาวพระจันทร์โคจรมรณะนะครับป่วยไข้ไม่สบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้อาจจะมีการระบายความรู้สึกนะฮะเราอาจจะระบายให้แฟนเราฟังหรือแฟนเราจะระบายเรื่องต่างๆให้ความทุกข์กังวลหรือบางอย่างให้เราฟังอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยาก คุยหรืออยากรู้ว่าแฟนเรารู้สึกอะไรยังไงวันนี้ลองคุยลองถามเขานะครับเขาจะเอาข้างในหรือก้นบึ้งบางอย่างที่มีความลับส่วนตัวออกมาให้เราฟังนะครับสุขภาพร่างกายปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องระวังเรื่องของร้อนในถ้าอยู่ในวัยสวตาเจ็บตาอักเสบมีปัญหาเรื่องของดวงตาสายตาแล้วก็ช่วงนี้มึนศีรษะครับร่างกายมีปัญหานะครับต่อมาครับคนราศีกุมภ์ฮะกิจกรรมภารกิจ วันนี้วันที่ดีนะครับการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองวันนี้ดีนะฮะคนราศีกุมภ์ลุยได้เต็มที่ดาวพระจันทร์โคจรเล็งแล้วนะฮะและอยู่คู่กับดาวเสาร์นะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะฮะหมุนเงินได้แก้ปัญหาเรื่องการเงินดีเรื่องของการงานนะครับภารกิจดาวการงานคือดาวอังคารช่วงนี้โคจรในเรือนภพปุตตะนะครับมันก็มีอะไรให้ทำได้ทั้งวันนะฮะวันนี้ดูยุ่งๆนะฮะเผลอๆมองไว้นะฮะทำนู่นทำนี่บางทีอยู่บ้านเฉยๆนะฮะทำนู่นทำนี่แป๊บๆเอาหมดวันแล้วนะครับหรือถ้าออกไปข้างนอกนะครับทำนู่นทำนี่เอาเย็นแล้วนะฮะเนี่ยคือจัดสรรเวลาดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทำไม่ทันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับมุมดาวใครที่ คาดหวังนะครับในช่วงนี้คาดหวังว่าอยากให้ใครทำอะไรให้นะครับช่วงนี้ต้องคุยกับเขานะฮะโอกาสที่จะคุยแล้วเขาจะช่วยเหลือหรือว่าเขาจะทำอะไรให้เราเรียกว่าบางคนแบบใช้ซื้อของให้หน่อยบางคนใช้ให้แก้ปัญหาให้หน่อยบางคนอยากใช้ให้แฟนพาไปนู่นไปนี่หน่อยคือสำเร็จนะครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่โดดเด่นในวันนี้นะครับคืออยากให้แฟนทำอะไรให้และสำเร็จนะฮะความรักก็อย่างครับในช่วงนี้ใครที่โสดนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้มีเสน่ห์นะฮะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหรือว่าถ้าเราจะจีบใครมีโอกาสจีบติดนะฮะช่วงนี้คนโสดถือว่ามีความหวังใหม่ๆนะคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในระยะนี้มันก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับอันนี้ก็ต้องเตือนไว้ครับคนที่อยู่ในราศีกุมเนี่ย นิสัยใจคอเป็นคนตรงไปตรงมาอย่างนะครับจริงๆก็มีอะไรให้คุยนะฮะตรงไปตรงมาอ้อมมาก คนที่เขาฟังเขางงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมานะจริงๆด้วยนิสัยของเราเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะก็โอเคเอาออกมาให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็คนที่มีคู่แฟนแล้วเอาเอาอีกแล้วนะครับช่วงนี้ระมัดระวังนะครับคนในครอบครัวของแฟนเราหรือว่าบุปการีนะฮะของเขานะฮะของแฟนเราเขาป่วยไข้ไม่สบายนะครับก็คอยดูแลใกล้ชิดหรือคอยถามไถ่หน่อยก็ดีนะครับโอเคเนาะต่อมาครับสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้คือปวดหัวร้อนในเจ็บคอท่านอยู่ในวัยสวครับมีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้ระวังโควิดด้วยนะครับทีนี้ครับวกกลับมานะครับ มาดูเรื่องงานนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนทำงานนะครับวันนี้เหมาะกับการทำงานเจรจาติดต่อต่อรองทำงานเชิงรุกนะฮะช่วงนี้คุณอยากทำอะไรรีบทำอยากคุยรีบคุยอยากกินรีบกินอยากซื้อซื้อเลยเลยนะครับคือมันต้องทำอะไรที่ความรู้สึกที่อยากทำอะไรทำได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกักครับเดี๋ยว ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวมันแก้ได้ไวนะครับแต่ว่าวันนี้พยายามอยากให้ชาร์จแบตตัวเองบ้างอยากให้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำบ้างเพราะว่าเราทำอะไรเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วนะครับจริงๆเนี่ยราศีกุมเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่ แคร์ความรู้สึกคนอื่นนะครับมากกว่าแคร์ความรู้สึกตัวเองนะครับอันนี้แต่ถ้ายุคหลังๆอาจจะแคร์ความรู้สึกตัวเองเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าวัย ตั้งแต่ตัวน้อยนะครับมาจนถึงวัยกลางคนเลยนะฮะจะเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นแล้วก็เกรงใจคนอื่นมากนะฮะแล้วก็เอาตัวเองไว้ที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมอยากให้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะครับโอเคเนาะ ต่อมาครับเนี่ยบางทีมันมีความละเอียดอ่อนนะครับในเรื่องของดวงชะตานะฮะแต่ว่าที่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งคือคนราศีกุมเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นก่อนตัวเองนะฮะโอเคต่อมาครับเรื่องของ วงเล็บนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมลืมนะครับช่วงนี้ถ้าใครที่มีบุพการีครับดูแลท่านใกล้ชิดนิดนึงเดี๋ยวท่านป่วยไข้ไม่สบายนะครับโอเคมาดูต่อชาวราศีมีนนะฮะ ช่วงนี้นะครับคนราศีมีนกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีครับดาวพระเกตโคจรเล็งพระเกตอยู่ตำแหน่งคู่ครองคนรักนะฮะวันนี้อาจจะมีเหตุให้ไปไหนมาไหนกับแฟนนะหรือว่าถ้าใครแบบโสดนะฮะมันก็เป็นช่วงที่มีคนใหม่ๆเข้ามานะครับหรือว่าได้ไปกับใครหลายคนอะไรอย่างนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ฮอตนะฮะดวงชะตาบางคนเนี่ยมีนะฮะ แบบมีถ้าโสดแต่ว่ามีคนไม่ไม่ขาดคนมาจีบนะครับนี่ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับฉะนั้นข้อแรกครับวันนี้ขอวกเข้าเรื่องของความรักหน่อยว่าโอเคช่วงนี้จะวุ่นวายเรื่องความรักมากเป็นพิเศษก็ต้องระมัดระวังดีๆนะฮะใครที่โสดแล้วใครเขาปล่อยให้คนเข้ามาในชีวิตเราเยอะอันตรายนะครับเดี๋ยวมันจะเครียดเนาะโอเคครับวกกลับมาเรื่องของงานนิดหนึ่งเพราะว่าบางคนทำงานครับวันนี้การทำงานมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีนะครับลุยงานได้เต็มที่นะวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในเรือนภพอรินะครับพระจันทร์คือลูกน้องบริวารเรือนภพปุตตะบางทีอย่างคือโปรเจกต์ที่เราทำนะครับวันนี้จะมีอุปสรรคครับไม่ใช่งานหลักนะฮะงานหลักโอเคสำเร็จแต่ถูกใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมหรือให้ไปแก้ปัญหาอะไรให้ข้อสองคือมีคนมาระบายความทุกข์กังวลให้เราฟังอย่างที่สามคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะฮะเสียหรือพังหรือรวนนะฮะหรือว่ามีปัญหานะครับดังนั้นช่วงนี้มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ หนึ่งเราจะรับรู้ความทุกข์คนอื่นเยอะข้อสองนะฮะเราก็ต้องช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาเรื่องของตัวเองเรื่องของครอบครัวเรื่องของเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนฝูงนะครับเยอะหน่อยแปลว่าวันนี้ไม่ว่างเลยนะครับนี่จะสื่อให้เห็นว่าวันนี้ มีอะไรก็รู้จุกจิกนะครับได้ทำอะไรทั้งวันนะครับแป๊บๆเวลาหมดแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะฮะคนราศีมีนนะฮะในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องการเงินโดดเด่นนะครับช่วงนี้ถ้าจะหาเงินหรือว่าจะหาเงินพิเศษสำเร็จนะฮะมีโอกาสได้กำไรพิเศษพิเศษถ้าถ้าค้าขายนะฮะฉะนั้นเน้นเรื่องการขายดีเน้นเรื่องของเงินทองดีซื้อของอะไรได้ของที่เราผูกถูกใจ แล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเยอะค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางเริ่มมาอีกแล้วนะฮะแล้วก็ ในช่วงนี้นะครับมีคนเดือดร้อนจะขอความช่วยเหลือนะครับเผลอหน่อยก็จะมีคนเดือดร้อนขอความช่วยเหลือและเรื่องไม่กี่เรื่องที่จะขอที่จะขอให้ช่วยนะฮะก็คือเงินนี่แหละนะคุณก็พิจารณาดูดีๆครับว่า จะยังไงนะฮะ ช่วงนี้คนเดือดร้อนจะนึกถึงเราบ่อยนะครับแต่ถ้าสบายหายกันหมดเลยนะครับเราจะรู้ตัวเรานะโอเคฮะต่อมาครับเรื่องของความรักครับทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักเด่นนะครับวันนี้พบเจอพูดคุยหรือใกล้ชิดกับใครเป็นวันที่ดีนะครับในการที่จะจีบใครก็ตามนะฮะโอกาสที่จะสานต่อความสัมพันธ์หรือจีบติดมีสูงนะครับก็โอเคเรื่องความรักส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ความรักเด่นนะครับในการพบเจอพูดคุยหรือไปไหนมาไหนด้วยกันนะฮะก็ดีเพียงแต่ว่าระยะนี้นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่นะฮะระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายครับข้อแรกเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักคือดาวพุธโคจรมันอยู่คู่กับดาวราหูด้วยนะครับฉะนั้นมันมีเหตุให้แฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับแล้วก็อย่างต่อมาคือมันมีดวงเกี่ยวข้องกับการเข้าใจผิดนะครับถ้านัดหมายบางทีอ้าวนัดไม่ตรงเวลาหรือว่าแฟนเลทแฟนมัวทำนู่นทำนี่เสียเวลาชักช้าอะไรนะครับคือมันจะมีปัญหา ระหว่างทางกับแฟนด้วยถ้าต้องไปไหนมาไหนนะครับวันนี้ต้องระวังคำพูดวาจานิดนึงนะฮะอารมณ์เราแรงปากเราไวนะครับช่วงนี้ปากไวมากแฟนก็ไม่ใช่น้อยนะครับแฟนก็ไวเหมือนกันนะครับดังนั้นช่วงนี้ปากไวเจอปากไวนี่ ก็หนึ่งในตองอูหนึ่งในใต้ล่าเจอกันเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงในการปะทะคารมในช่วงนี้นะฮะพอเห็นภาพนะโอเคครับ วันนี้คุยเรื่องสบายๆกับแฟนคุยเรื่องชิวๆกับแฟนอย่าคุยเรื่องเครียดๆอย่าคุยเรื่องหนักๆไม่ต้องจับเข่าคุยกันนะฮะวันนี้เอาสบายๆไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวบานปลายนะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ร้อนในเจ็บคอแล้วก็วิงเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสวปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้ระวังเรื่องของโรคประจำตัวครับมันจะปะทุขึ้นมาได้นะครับโอเคต่อมาดูบทสรุปครับคนราศีมังกรฮะเสน่ห์ราศีมังกรเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะโงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้คนราศีมังกรมีภารกิจยุ่งยากหลายเรื่องแต่ว่าทำได้ดีทำได้สำเร็จข้อต่อมาอย่างครับดาวพระจันทร์โคจรในเรือนภพมรณะระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายข้อต่อมาครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ดาวเจ้าเรือนภพพันธุนะฮะโคจรเป็นอริช่วงนี้มีความกังวลนะครับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะฮะแล้วก็ระยะเนี้ย วันนี้เวลาหมดไวนะครับแป๊บๆเวลาหมดวันละฉะนั้นอยากทำอะไรให้รีบทำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับโอเคลุยเต็มที่ดูแลแฟนเราหน่อยนะครับช่วงนี้อารมณ์น้อยๆน้อยใจบางอย่างต่อมาครับคนราศีกุมฮะเสน่ห์ราศีกุมเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับสีสันสว่างสดใสเข้าไว้ครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้านะครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้มีความคืบหน้านะครับไปทางที่ดีขึ้นดาวพระจันทร์โคจรเล็งนะฮะมีคนช่วยเหลือแล้วก็ว่าอย่างคือคาดหวังเรื่องอะไรก็ตามโอกาสสำเร็จมีสูงนะครับมีการเดินทางปุบปับฉับพลันด้วยนะฮะแล้วก็ระยะนี้ช่วงนี้ถ้าเรื่องของความรักโดดเด่นนะครับดาวพระจันทร์อยู่ตำแหน่งความรักด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้คุยอะไรกับใครหรือว่าชอบใครนะฮะให้บอกตรงๆนะฮะหรือว่าพยายามส่งสารบอกเขาจะอ้อมก็อ้อมไม่ต้องเยอะเกินนะฮะอีกฝั่งหนึ่งบางทีเขาก็ไม่รู้เรื่องนะฮะฉะนั้นมีอะไรให้คุยตรงๆนะฮะไม่ว่ากับคนที่โสดแล้วอยากคุยกับใครหรือคนที่มีคู่มีแฟนแล้วอยากให้แฟนทำอะไรให้นะครับ ตรงไปตรงมาได้เลยนะครับหรืออ้อมก็อ้อมนิดเดียวพอนะฮะไม่ต้องอ้อมไปไกลนะฮะ คนที่เขาคุยด้วยเขางงนะฮะประมาณนี้แหละ แล้วก็ต่อมาครับช่วงนี้มีการหมุนเงินเยอะนะครับแต่ว่าจะหมุนเงินได้ทันนะฮะระยะนี้ครับต้องต้องบอกว่าคุณต้องทำใจนิดหนึ่งว่าวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแผนการเดินทางนะครับนัดหมายหรือว่าตั้งตั้งใจไปไปทำอะไรเดี๋ยวมีอาจเรียกอาจจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแผนหรือตารางนัดตารางงานหรือสถานที่การนัดหมายนะครับพอเห็นภาพนะโอเคครับสุดท้ายนะฮะ ราศีมีนครับเสน่ห์ราศีมีนครับเสื้อผ้าฮะวันนี้เน้นนะครับทูโทนสองสีโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนร่างหน้าสะอาดดวงตาให้มีพลังกิจกรรมภารกิจครับวันนี้ดาวประจำตัวนะฮะคือดาวพฤหัสโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินยังพอหมุนเงินได้ทันนะครับแล้วก็ระยะนี้ดาวการงานครับคือดาวพฤหัสเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้หรือภารกิจของ งานหรือต้องอะไรที่เราต้องทำวันนี้อะไรนะฮะช่วงนี้ โคจรอยู่คู่กับดาวราหูนะฮะ ราหูมันคืออุปสรรคแล้วนะระมัดระวังคนใส่ร้ายใส่ความคนกลั่นแกล้งรังแกหรือถ้าไม่ได้ทำงานวันนี้คนจะกวนประสาทหรือว่าคนจะทำให้เราหงุดหงิดนะครับใครบางคนจะทำให้เราหงุดหงิดใจนะครับซึ่งจริงๆมันมีไม่กี่คนหรอกนะครับอยู่แถวแฟนเราอยู่แถวคนในครอบครัวเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามรุ่มรวยนะครับค่อยๆแก้ไปทีเรื่องและอย่าอารมณ์เสียใส่ คนในครอบครัวนะครับแล้วก็อีกอย่างในช่วงนี้ถ้า เขาเรียกว่าดาวพระจันทร์โคจรเป็นอรินะครับช่วงนี้งานจุกจิกหรือว่าภารกิจหรือการเดินทางเล็กน้อยจะมีปัญหาเสมอวันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับมันจะมีปัญหาก่อนเสมอและสุดท้ายก็จะแก้ปัญหาได้นะครับคุณจะได้เข้าใจว่าเออทำไมวันนี้ขลุกขลักวันนี้มันวุ่นวายจังมันเป็นตามดวงคุณก็อยากให้คุณพยายามทู่ซี้หรือว่า ฝืนหน่อยนะครับในสิ่งที่คุณทำนะฮะอุปสรรคมาโอเคฉันจะค่อยๆทำหรือค่อยๆแก้ไปสุดท้ายจะสำเร็จนะครับโอเคนะ ผมว่าสามราศีวันนี้ดูยุ่งๆพอสมควรเลยนะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าได้ฟังคลิป ช่วงกลางคืนก็หลับฝันดีนะฮะถ้าได้ฟังวันรุ่งขึ้นก็เดินทางปลอดภัยครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดให้สำเร็จนะครับแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอนะฮะเป็นกำลังใจให้ครับพรุ่งนี้เจอกันครับผมรอที่นี่ที่เดิมตลอดเวลานะแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเราคนในครอบครัวแล้วก็สัตว์เลี้ยงกันด้วยครับสวัสดีครับ